เด้อ
สวัสดีครับ น้องภูมิหลานลุงเพชรครับ ไทอุดรเด้อ
วันนี้มาทำหยัง
วันนี้มาซื้อน้ำปั่นนะครับ
มาซื้อหยังเนี่ย
ร้านนี่ เราวันนี้เราสั่งชานมไต้หวันนะครับ
ขนมไต้หวัน
นี่เมนูประมาณนี้นะครับ
อืมร้านที่เขาอยู่ตรงไหน นุ่นถ่ายป้ายด้วย ถ่ายป้าย ชื่อร้าน
ไม่รู้
ชื่อร้านชื่อร้าน
ร้านน้องนิชานะครับ
น้องนิชาอยู่ตรงจอไปที่หน้าพี่แล้วก็ถามว่าอยู่ตรงไหน
ตลาดไทยสิริหนึ่งค่ะ
เอาใหม่อีกรอบนึง ตลาดจ้า
ตลาดไทยสิริหนึ่งค่ะ
ตลาดไทยสิริ
จ้า
อยู่ลงพอ
ใช่ค่ะ
แหมเปิดกี่โมงครับปิดกี่โมง
เปิดเก้าโมงถึงทุ่มหนึ่งค่ะ
เปิดเก้าโมงปิดทุ่มหนึ่ง มีอะไรมั่ง
มีชาเย็นชาเขียวสตรอเบอรี่
ว่ามา ใช่
มะพร้าวปั่น หลายอย่างเลย
มะเขือพวง ปั่น
ค่ะ
จักบาท
ยี่สิบห้าบาทค่ะ
วันนี้ก็จบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
อันนั้นหยอกหยอกเลย
วันนี้บุกตลาดโรงทอนะครับ
น้อง หลานลุงเพชร
น้อง
กล้องกล้องนิ่งปึ๊บนี่กล้องกล้องนิ่งอยู่นี้ประมาณ
น้องภูมิหลานลุงเพชรนะครับ
ครับ
มาบุกโรงทอครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกัน อาน้องภูมิ เมื่อไหร่ไม่เห็นยังกันเนี่ย
วันนี้มาซื้อของที่ตลาดนะครับ มาดูปลาที่เราสั่งกันไว้นะฮะ
มาร้านนี้อีกแล้ว รอบที่สามแล้วเนี่ย
มาเอาปลาไง
เงือกไหลขวดทั่วบักม่วบักแตง
นี่ครับ ปลาที่เราสั่งเอาไว้
จ้านี่ค่ะสองชุด
อันนี้รอบที่สามเนี่ย
จ้า
รอบแรกเรามาซื้ออะไร
มาดูเฉยมาซื้อปิ้งตับ
ปิ้งตับเอารอบสอง
จ้า
ตับปิ้ง
มาซื้อปลาเผา
เออรอบสองมาซื้อปลาเผารอบสาม
มาเอา
ฮะ
เอาอะไร เอาอะไร
เอาปลา มาเอาปลาเผา
แม่ค้าคิดเยอะเนี่ยเอาอะไรเอาหยังเอาหยัง เอาดีๆเอาเอาหยังเอาหยัง เอาอะไรเอาน้องภูมิเร็วแม่ค้าคิดเยอะเนี่ยคุณอ่ะโอ้ย
ปลาเผานะคะร้านนี้อร่อย
เอาหยังเอาหยังเอาหยัง
เอาอะไร เอาปลาเผา
โอเคโอ้ยโล่งอกไปไป กำลังลุ้นอยู่ว่างั้น
จ้าหัดไว้ลูกให้มันเก่งๆลง YouTube เลยยัง
ยังครับกำลังลงเดี๋ยวแป๊บนึงก็ลง
จ้า จ้า
ไทยอุดรเด้อ
มาโฆษณามาโฆษณาให้ยายบุ๋มหน่อยนะบุ๋มบดปลาเผาหน่อยนะคะ
เอ อ มามามาฝากร้านที่หน่อยเนี่ย
จ้า
ฝากร้านที่หน่อยหันมา
ร้านบุ๋มบดปลาเผาค่ะ
ร้าน
ร้านบุ๋มบดปลาเผาค่ะบุ๋มบด
หมูมดปลาเผา
ค่ะร้านบุ๋มบดปลาเผา
เผาทุกอย่าง
เผาทุกอย่างค่ะ ปิ้งหมู
เพื่อนเพื่อนกระเป๋า
จ้าปลาหมอ ตัวใหญ่ๆปลาหมอ
อ่ะมีอะไรบ้างอะมีอะไรบ้างน้องภูมิมา
ปิ้งหมูก็มีค่ะ
มีตับไก่ มีหมูย่อ แล้วก็มีตูดไก่
มี หมู แล้วก็ตูดไก่
แล้วก็มี
แล้วก็ปิ้งหมู
อัน
ปกติจะมีปิ้งไก่แต่ปิ้งไก่หมดแล้ว
เฮ้ย ไม่ใช่ บ้านลุงเรียกหมูปิ้ง
มาผมเลือกปิ้งหมู
อ่ะโอเคตามนั้นปิ้งหมูก็ได้ปิ้งหมู
จ้ะ
อันนี้คือ
ปลาดุก
ปลาดุกปิ้ง
ปลาดุกอุ้ย
ปลาดุกย่างร้านนี้อร่อยนะคะใส่ใบเตยด้วยจ้ะ
แล้วมีอะไรอีกอ่ะ โอ้ปลาดุกใส่ใบเตยนี่น้องภูมิดูเห็นบ้านนะ
จ้ะ ใบเตยด้วย
ไปน้องภูมิดู
อันนี้ปลาหมอร้านนี้ก็ใหญ่นะคะ
คุณนะ อะไรอยู่ข้างบนนะเห็นบ้านนะ
จ้ะ
น้องภูมิ อ่ะฝากไปทั่วๆเลยว่าเพื่อนมีแล้วแต่หน้าเพื่อนอ่ะฝากร้านอีกทีหนึ่งจะได้จบคลิป
จ้ะ ร้านหนุ่มโบ๊ทนะคะ
เข้าไปกดติดตามไทยอุดรเด้อ โอเค
จ้ะ
ตามนั้น บ๊ายบาย
นะ
ไปแล้ว เอ๋ มาเตียงปลาหัวเราะ
ชื่ออะไรคะแล้วแล้วหนูลงยูทูบหรือยัง
อันนี้น้องภูมิครับ
น้องภูมิใช่ไหม
อันนี้น้องภูมิกำลังจะเปิดช่องเด้อ
จ้ะ จ้ะ
แต่ตอนนี้อยู่กับไทยอุดรเด้อ
จ้ะอยู่กับไทยอุดรจ้ะ
พี่นัท Channel อืม
จบคลิปเลยไหม
อ่ะถามผมหรือยังพนะผมจะเปิดไหมพนะวะ
จ้ะ
ไม่รู้ว่าจะเปิดให้ไงเอ้า
ไม่
เอา
ถามว่าปิดคลิปหรือยัง
เออเอาตามนั่นแหละไปจบคลิปมันลงแล้วเร็ว
เหรอ
จบคลิปแล้วนะครับ
ไหนไหนไหนถ้า
บ๊ายบาย
ไปแล้ว